ค่ะ สวัสดีค่ะ กวางวรดาฉัตรศรี มิสแกรนด์สุโขทัย สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์สุโขทัย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วิว วิวรวี จรัสรวีเชียร์สิงห์ มิสแกรนด์สุโขทัย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ผู้อำนวยการกองประกวดกวางนะคะ หรือว่าผอ.กวางนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาขอบคุณทางโรงพยาบาลเลอลักษณ์ แล้วก็คุณปิ่น แล้วก็คุณปาร์ตี้นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับเวที มิสแกรนด์สุโขทัย สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไปสู้ศึก มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสาม
ไทยแลนด์
นะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้ได้ทายาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องวิวค่ะ
ค่ะ และในโอกาสนี้วิวก็อยากจะขอขอบคุณคุณปิ่นและโรงพยาบาลเลอลักษณ์ด้วยนะคะ ที่ได้ดูแลความสวยให้วิวแล้วก็พี่กวางให้เป๊ะปังแบบนี้นะคะ แล้ววิวก็อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้วิวในการสู้ศึก
ใช่ค่ะ
Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ
ก็ยินดีกับตำแหน่งก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอ่อจะสนับสนุนนะคะ ความสวยความงามให้กับมิสแกรนด์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ พี่จะเป็นกำลังใจให้สำหรับการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ